สวัสดีครับ พบกับ Tiger AminTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการ เช็คประวัติ เบอร์โทรศัพท์เก่าๆ ย้อนหลังสูงสุดได้ สาม เดือน นะครับ สาม เดือนนะครับ ในส่วนของแอปตัวของ AIS รายเดือนนะครับ ตัวเติมเงินผมไม่แน่ใจมันทำได้หรือเปล่า นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปที่ My AIS นะครับ ไปโหลดแอปมา ตอนนี้แอปมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วมันเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่าง อันเก่าที่ที่ผมเคยทำไว้มันใช้ไม่ได้ นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ ก่อนนะ เมื่อเช้าหาอยู่ เช็คยอดนี่แหละนะครับ ด้านล่างตรงนี้ นะครับ จิ้มเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม on ผมต้อง on ด้วย Wi-Fi เอ้ย ตัวของไอ้นี่ สี่จี ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ โอเค มันได้แหละ ให้เราเข้ามาที่ตรงเมื่อกี้แหละที่ผมติ๊กนะครับ เช็คยอด ได้ไหมเอ่ย ใช่ป่าวะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ แป๊บนึง เมื่อเช้าก็ดูอยู่ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหน <coughs> เมื่อเช้าก็ยังหาอยู่ อ๋ออ๋อ น่าจะอันนี้ปะ มันไม่ใช่เป็นแพ็กเกจ ป้า อ๋อ ให้เราเข้าเพิ่มเติมเนี่ยแหละนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้รูดขึ้น ให้เราเข้ามาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ จิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมันจะมีคำว่าเช็คยอตรงนี้อยู่นะครับ ให้เรามาที่รายละเอียดค่าใช้บริการตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอเราใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาหน้านี้ เสร็จแล้วมันจะเลือกได้การโทรอินเทอร์เน็ต บริการเสริม Wi-Fi กราฟ อะไรพวกนี้นะครับ ให้เราเลือก ถ้าเป็นเบอร์การโทรเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นโทรศัพท์เป็นอันนี้มาเลย เป็นอะไรนะ อ่า เป็นเบอร์โทรศัพท์ย้อนหลังเนี่ยเราเช็คได้นะครับ เดี๋ยวผมแคปแคปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากไม่เห็นเบอร์โทรศัพท์ของคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า นะครับ เมื่อเราเมื่อกี้ผมเลือกการโทรถูกปะเสร็จแล้วมันก็จะเลือกผมเลือกเป็นเดือนสิงหานะครับ มันก็จะเนี่ยผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นตัวของ มันจะบอกวัน มันจะเลื่อนได้แหละ จริงๆมันจะเลื่อนได้นะครับ แต่ผมแคปมาให้ดูแค่นี้พอนะครับ มันจะบอกวันเวลาเครือข่าย แล้วก็ตัวของอ่าตังที่เสียไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปลองทำดูนะครับ มันย้อนหลังได้ประมาณ สาม เดือนเท่านั้นเอง น่าจะได้เฉพาะอ่าตัวของซิมที่เติมอ่ารายเดือนนะครับของ AIS นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะของ MyAIS นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คือตัวก่อนเนี่ยมันจะเป็นดึงเป็น พี ดี เอฟ ออกมาได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมลองแล้วแหละมันมันไม่ได้ มันดูในแอปได้อย่างเดียว มันไม่สามารถดึง พี ดี เอฟ ออกมาได้ ถ้ามีดึง พี ดี เอฟ ออกมาได้ก็แนะนำท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ใต้คลิป คนอื่นจะได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ